ลูกในท้องของท่านพี่
พอดีเป็นประจำเดือนครั้งแรกเขาบอกเอาตูดถด
ตูดถัดบันไดสีนี่แล้วแต่เราเลยนะอยากได้แบบหรืออยากได้เผ็ดเพิ่มก็เติมพริกได้เขาเรียกว่าวิถีชาวบ้าน
เอออุ้ย
อุ้ยผู้ปัญญาชาว
เออจริงหลุดแล้วว่ะ
อ่ะเอากินแค่นี้ก็ได้นะ
น้อยจัง
แป๊บนึงไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้ววะ
อ่ะ
โคร ลำไปลำมาข้าเจ้าก็หิวซะแล้ว ต้องตะโกนเรียก ท่านแม่หญิงเจ้าของเฮือนท่านพี่ ท่านพี่เจ้าพี่ ท่านพี่ป่วยหรือ ลูกในท้องของท่านพี่
พอดีเป็นประจำเดือนครั้งแรกเขาบอกเอาตูดถด
ตูดถัดบันได
ถดถดบันไดมา
ท่านพี่เอื้องหลวงเองเจ้าค่ะ
ข้าชื่ออ้วกเหลือง
เราเป็นพี่น้องกันหรือ
ชื่อ ก็เจ้าก็เดินทางมาจากภาคเหนือจังหวัดที่ใครต่อใคร เปิ้ลก็อู้กันว่าเป็นจังหวัดที่น่ากลัวที่สุด
จังหวัดอะหยังเจ้า
จังหวัด
<laughs> คำขนาดก็เจ้า
ทำไมก็ ก็ตลกเดียว
<laughs> เป็นเรื่อง
สิ่งที่ก็คือมาจังหวัดมาจากจังหวัดที่ไกล ไกลโพ้นที่สุด
ชื่อว่าจังหวัด
จังหวัดน่าน
นู่นน่ะน่าน
จังหวัดที่ไกลกว่าจังหวัดน่านคือจังหวัดลำพูน จังหวัดอันหยัง มาคนเดียว
จังหวัดลำพังลำพูนเจ้า
จังหวัดลำปาง มาคนลำปาง
<laughs> ลำปาง
มาคนเดียวมาโดยลำพัง
อย่าเอาส่งตีเจ้าพี่
จังหวัดอะไร แดดออกมากที่สุด
แม่ฮ่องสอน
บ่ใช่
จังหวัด
จังหวัดตาก แดดออกจนก็
แดดเขาด
แดีดเขาดีก็ซักแล้วก็
ก็เจ้า ตา
ติดไม้แขวนแล้วก็ไม้หนีบกันหน่อยก็ก็ไม้หนีบอันน้อยก็ก็หนีบแล้วก็คนก็ตากก็ก็ แล้วก็เต็มไปหมด
อย่าออกลิเกเจ้า อันนี้มันเป็นเจ้าเนื้อเจ้าแล้วก็ไม่ต้องเล่นลิเกเจ้า
<laughs>
น้องมีเรื่องจะมากวนเจ้า
อันหยัง
น้องอยากจะกินอาหารเหนือแบบ
อาหารเหนือ
แบบฝีมือเจ้าพี่เจ้า
ได้สิเจ้า
เจ้า
อาหารเหนืองั้นก็เจ้าก็จะทำเป็น แอสปารากัสขาวแล้วก็ต้มกับซอสเบอร์บลองก่อน
ไม่อย่างเจ้า
ภาคเหนือของประเทศอันอย่างมา
ประเทศไทยเจ้า
อ้าวไม่ทราบไงอยากจะได้เป็นอาหารไทยที่อยู่ตั้งเหนือ
ที่ไปเจ้า ตั้งเหนือเจ้า
ได้เจ้าวันนี้เปิ้ลจะทำแกงไตปลาเพราะว่าอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย ทางเหนือของเราพอดีว่าข้าเจ้าก็ลงไป
ขออย่าอารมณ์ตี ขออย่าอารมณ์ตีคุณพี่นะเจ้าพ่อบ่ไหวแล้วเจ้า
พอดีข้าเจ้าลงไปเรียนภาษาอังกฤษที่จังหวัดปีนังของประเทศมาเลเซีย
แทงตูนแล้วนะเจ้า
<laughs> พอเขาบอกว่าทางเหนือเขาก็เป็นแกงไตปลาข้าเจ้าพูดอู้ผิดจะใดเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือให้ทางคณะพันธมิตรเปิ้ลพากย์เสียงเป็นเสียงเสียงของคนภาคกลาง จะได้เข้าใจแล้วก็เอ่อคนเหนือก็จะได้บอกค่อนแคะด้วยว่า
เจ้าอย่าถือสะ
ศัพท์ บ่ใจบ่ใจเมืองก็คือเป็นเมืองอันอย่างอะเป็นเมืองสมมุติในละครเอ็กแซกอย่างก็
ถ้าพูดผิด อะอย่างก็ ขอสมานะเจ้าก็สมานะเจ้าถ้าพูดผิดอะอย่างไปนะเจ้าเพราะว่าบ่ใจคนเหนือเจ้าแต่วันนี้ข้าเจ้าอยากจะกินเอ่อ
ใช่งั้นก็ ตอนนี้เป็นภาษาเป็น
ข้าวซอยเจ้าอุปกรณ์ข้าวซอยครบไหมเจ้า
อุปกรณ์ข้าวซอยก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีป้าใจที่ก็ใส่เสื้อสีส้ม
ข้าเจ้าว่าตัดยายออกไปเลยก็ได้เจ้าข้าเจ้าพูดเรื่องราวทั้ง
บ่ใจข้าวซอยจากนั้น แล้วข้าวซอยอย่างกับเจ้าก็คือว่า
ข้าวซอยไก่เขาจะแล้วเรามีอุปกรณ์ครบไหมเพราะว่าอยากกินขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
ข้าวซอย
ไม่ได้เตรียมมาคุณแม่เส้นมา
เฮ้ยทำไมอ่ะ ไว้ไม่เอามาเราจะใช้อะไรแทนน่ะ
ไม่ต้องกังวลไปนะกี้เพราะว่าปกติอะเวลาที่เรามากองอย่างเงี้ยเราก็จะให้ทีมงานอะเตรียมมาม่ารสชาติต่างๆไว้สำหรับกินแก้หิวอย่างเช่นเวลาถ่ายดึกๆหรือว่าระหว่างพักอยู่แล้ววันนี้เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนหน้าลองเอามาม่าเอาเฉพาะเส้นมาทำเป็นข้าวซอยดูแต่ในใจก็คิดว่าจะต้องอร่อยมากเหมือนกับข้าวซอยจริงๆแน่ๆเลย
อุ้ยจะจะทำได้เหรอมันจะจะเข้ากันเหรอกับเส้นกับน้ำข้าวซอยอ่ะแล้วรสอะไรมาบ้างเนี่ย
เอาทั้งรสต้มยำกุ้งแล้วก็รสหมูสับมาด้วยเลยไปเพราะฉะนั้น
นอกจาก เดี๋ยวนอกจากข้าวซอยแล้วฉันก็จะทำอย่างฉันอยากให้เธอทำอย่างอื่นด้วยเช่นน้ำพริกหนุ่มเป็นอาหารโปรดของฉันแล้วก็เป็น
อะไรล่ะ
ไส้อั่วที่ยากมากแต่เมื่อทำอาหารเหนือแล้วว่าเราก็ต้องมาในสถานที่ที่แบบมีความ feel เหนือนิดนึงเพื่อให้เกิดความแบบ มันมีองค์องค์ลงแล้วมันจะทำได้ดีนี่ก็คือสถานที่ก็คือล้านนาอารีเธียเตอร์
ถูกต้อง เออใช่นะไป เออ นี่ไปแล้ว โอ้โห อ่าวันนี้นะเจ้าเราก็มาอยู่กันที่ล้านนาอารีบริเวณ
เฮือนล้านนาอารีเจ้า
ชื่อก็บอกอยู่แล้วล้านนาอารีมันต้องอยู่ที่ไหน
อยู่ที่อารี
เกาะล้านอยู่แล้ว
ที่นี่มีประโยชน์ไว้เป็น theater
ว้ายเธอก็มาสอนก็ได้สิฉันเห็นมีพระผงพระเพชรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ให้เด็กๆเป็นที่ให้ความรู้เด็กๆใช่มี
ก็ให้ความรู้ได้เอาอย่างสมมติมาเล่านิทานประกอบพระเพชรอย่างงี้ได้ใช่ป่ะ
อ่ะทำซิ ได้ เดี๋ยวมานะไปบิดบิดไปหน้าปากซอยแป๊บหนึ่ง
แบบหนึ่งช่วงนี้รู้สึกว่าหน้าท้องค่อนข้างใหญ่มาก
เอออีกเครื่องเนี้ย เหนื่อยมากแป๊บนึงนะ
อ่ะ ทำไมอะ
ลานหมดหรือเปล่าอ่ะ ไข่แป๊บนึงนะคะพอดีว่า โอเค พลังติด วันนี้จะทำอาหารเหนือไส้อั่วเนี่ยสารแนบอกเขาว่าอยากทำเพราะดูมันแบบใส่ไส้ใส่อะไรมันยากๆ
เออ แล้วทำไมกูไม่เข้าใจว่ามันลงท้ายที่ฉันวะไส้อั่วเป็นเป็น
เพราะ เธอน่าจะเหมาะกับการจับอะไรยาวๆ
อ่ะได้ได้ฉันชอบฉันชอบเธอฉันไม่อยากจะพูดเลยว่า คือตอนเรียนน่ะ
ถ้ามันลำบากนะมึงเอาออกก็ได้อันเนี้ย ให้แม่ทำอะไรให้แม่ทำพร้อมกันเนาะ
ไส้กรอกเธออยากกินน้ำพริกหนุ่มไม่ใช่หรอ
ฉันชอบกินน้ำพริกหนุ่มมากแล้วเคยทำที่บ้านแล้วมันไม่ค่อยอร่อยเท่าที่ไปซื้อเขาก็เลยคิดว่าวันนี้ไปซื้อเขาดีกว่า ไส้อั่วก็คือต้องทำเครื่องแกง
อ่ะ คือไส้อั่วคือว่าเราทำเครื่องแกงใช่ไหมแล้วก็
เอามาคลุก
แล้วก็เอาไปคลุกกับตัวหมู
ข้างในมันจะเป็นหมูใช่ไหมยายยาย
เป็นหมูหรือว่าจะจะเป็นอย่างอื่นก็ได้หรือว่า
แล้วก็ใส่พวกเครื่องเทศต่างๆแบบเอ่อ
เครื่องเทศก็พวกตาลปัตร แล้วก็ธรรมาสแล้วก็
บาทน้ำที่กวดน้ำ
แล้ว
เอาละค่ะเริ่มต้นกันที่หอมแดงนะคะ
หอมแดงนะคะชื่อที่ฉันสับเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะมันจะได้ตำง่ายๆอุ้ย
หั่นไปก่อนสุมาคะนี่คุณสุมานี่ค่ะมานี่ค่ะ อันนี้คือแม่หญิงแห่งเมืองลับแลวันนี้ไม่ได้แต่งหญิงมาเพราะว่าเดี๋ยวคนรับรู้ฐานะแท้จริงปกติคุณสุมาก็ทำไส้อั่วที่บ้าน
โอ้
ทำอยู่คุณแม่เคยทำอยู่
ทำหนึ่งครั้งเขามักจะนิยมทำกันยาวเท่าไหร่
แม่มันแล้วแต่ไส้อะแล้วแต่ที่ซื้อมาตามตลาดอะ
เอออุ้ยฉันรู้แล้วเธอไปล้างไส้ปะ
มันจะ
เขามีไส้มาแล้วคุณ
ขออุปกรณ์ส่วนหน่อยค่ะ
คุณแม่ทำสักสองเส้นก็พอ
สองเส้นเหรอ
ถ้าสองเส้นใช้ใช้กะเอาแล้วกันนี่คือไส้หมูนะคะต้องต้องล้างให้สะอาดก่อน เอาแต่ผนังมันมา ใส่กระเทียมด้วยหรอ
ใส่
นี่ตะไคร้
อืมใส่รากผักชีแล้วก็
นี่คือรากผักชี
ผิวมะกรูดเนี่ย ตำลงไปด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่ง
อาฉันหั่นผิวมะกรูดให้
ขมิ้นเนี่ย มันจะนำทางเราออกจากเมืองลับแลนะผิวมะกรูดก็คือไม่ต้องเยอะมาก
รากผักชี
แล้วก็ที่เหลือก็เอาไปใส่ ซึ่งมะกรูดอันนี้ได้คุณนี่จะบอกว่ามะกรูดอันนี้พิเศษมากนะคะ
ไหมคะ
เก็บมาจากโถของที่ร้านเลยนะคะคุณ
พอดีว่าหาไม่ทัน
พอดีว่า เธอมีมีถุงบีบใช่ปะ
ไม่ต้องใช้อันนี้
เออเออฉันฉันเห็นที่เขา
นี่ไงนี่ไง
ต้องตักบ้านหนูอะใช้อันนี้
origi เขาใช้เขาใช้นี้ตักแล้วก็เออเออเอามา
อ่ะ เอองั้นใช้แบบสุมาก็ได้ ถ้าคนไม่มีเครื่องยัด
นี่คุณแม่เป็นเครื่องทำไส้อั่วแบบ
หรอแล้วมันยังไงอะลูก
เออแล้วเธอก็เอาเอาไส้อย่างเงี้ยแล้วก็
แม่ก็เอาไส้
ยัดลงไปใช่ป่ะแล้วก็กดเอา
ใช้อะไรยัดสักกระเบืออย่างเงี้ยหรออย่างเงี้ยหรอ
เออก็ได้ช้อนก็ได้นิ้วก็ได้
อ่ะคุณยายทำอะไรต่ออ่ะคุณยาย
เอาพริกแห้ง
กำลังทำเครื่องพริกแกงอยู่นะคะ
มึงกูกลัวเป็น
น้องเป็นแม่หญิงน่ะน้องจะต้องมีจริตจักรอย่างผู้หญิงเนาะ ใครเคยออก น้องตำแหงเหมือนแรงผู้ชาย
อะไรนะ ทำไมนั่งเหมือนผู้ชายอย่างงี้วะ
เออครับเพียบ
คือด้วยความที่เส้นมันแก่เส้นมันยืดอะ ทำเพื่อละตัวเอง
มัน มันไม่สามารถหักขึ้นมาได้ น้องฮู้ไหมว่าไข่น้องออกเจ้า
รีวิวให้คุณผู้ชมหน่อยสิว่าไข่คุณเผือกนั้น เออ
เรื่องก็คือว่าคุณเผือกเนี่ยเขาต้องแสดงเป็นเป็นผู้หญิงใส่กระโปรงสั้น
ไว้
แล้วเขาก็ใส่บ็อกใส่กางเกงในหนึ่งใส่บ็อกเซอร์หนึ่งถุงน่องหนึ่งแล้วเขาก็แบบพับพับกางเกงในเขาอย่างดีมากเก็บเก็บรัดกุมมากแล้วฉากเขาโดนตบอ่ะเขาจะต้องนอนแล้วก็แหกขางี้
ซึ่งเดี๋ยวก่อนอีตรงแหกขาเนี่ย
ไม่มีในบท
คิดเองด้วยถูกปะ
อยากให้มันใหญ่อยากให้เล่น
เออเออเออ
อยากเล่นให้มันเด่นให้มันใหญ่ให้มันถึง
เออ
แล้วแหกต่อหน้าฉันกับแม่โอบค่ะ ถ้าเกิดมองภาพรวมจะแบบเนียนๆมากเลยก็คือเป็นกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อฉันได้พิษด้วยตาเนื้อดีอ่ะ มันมีถุง <laughs> มันมีถุงอะไรบางอย่างที่มัน
เออ
ที่มันเพลออกมาข้างๆอ่ะ อันเนี้ยฟีลว่าแบบมีอะไรสักอย่างอ่ะ <laughs> ปลิ้นออกมาสองข้าง
เออ
ฉันก็เลยพูดว่าอ่ะพอแล้วพอแล้วเผือกพอแล้วพอแล้ว
ในครั้งแรกเราแค่เตือนเฉยๆว่าเอออืม
มัน ครั้งแรกบอกว่าเออพอแล้วพอแล้วไม่อยากพูดให้มันแบบรู้สึกไม่ดี
เออ
มันทำอีกทั้งหมดเจ็ดครั้งค่ะ แล้วทุกครั้งที่มันทำใหม่ มันก็จะออกมาปริมาณมากขึ้น
เออ
ไอเราก็คบกันมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ
เออ เออ
มิตรภาพมันคือความเป็นเพื่อนไงแต่ทุกวันนี้มันไม่ได้มันเข้าหน้ากันไม่ได้แล้วอะ
เออไม่เป็นไรหรอกอุ้ย เห็นไหมพอมันสับปุ๊บอะมันก็ละเอียดขึ้นเร็วมากเลยเนาะ
โอ้ยมันดูดีอะมันดูเหลืองๆอ่ะใครที่อยากเห็นไข่เผือกจริงๆนะคะ <laughs> ไม่ใช่การแสดงของยาย ไปชมละครแมวหาธรรมของเราได้เป็น อี พี ที่แขกรับเชิญปังมาก
ใช่
ทุ่มสุดตัวสุดๆซึ่งแขกรับเชิญยังไม่ทราบว่าไข่ของตัวเองก็เห็นเหมือนกันค่ะ
ถูกต้อง โอ้ยโอ้ย มึงลุกคนแก่มากมันก็ทำดีๆอ่ะ ก็ผมก็ขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวความรักเนี่ยมันก็เหมือนกับ การเล่นฟุตบอล
เสร็จแล้วนะคะจริงๆมันต้องละเอียดไหมวะ
อืม ละเอียดก็ได้แต่
จริงๆถ้ามีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นก็ได้เครื่องบดเติมเกลือได้ไหมคะ
เยอะไป อันนี้เติมเค็มอย่างเดียว
เติมเกลือได้ไหมคะ
เติมเกลือเติมซอส
หรอ
เติมน้ำปลาเติมน้ำมันหอยอะไรเงี้ย อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอะไปเกิดมาไม่เคยทำไม่เคยทำอะ
โอ๊ย
อะไรอะ
ดอกไม้หมด
ปักเหรอปักเหรอ
แต่ต้องใส่ใบมะกรูดโรยๆลงไปด้วยนะมันจะอร่อย
เออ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 ดิฉันคิดว่าจากรสชาติเมื่อสักครู่นี้ ดิฉันใส่น้ำปลาไปสักหนึ่งทัพพี พี่เกิด
พริกแกงที่ตำเมื่อสักครู่ผสมกับหมูบดแล้วก็ปรุงรสนิดหนึ่งอย่าชิมนะคะเดี๋ยวตาบอดก็ได้ประมาณนี้ค่ะคุณ
ฉันว่าจะอีกหน่อย อ่ะ
เสร็จแล้ว
ฉันก็ประมาณนี้แหละ
สีนี่แล้วแต่เราเลยนะอยากได้แบบหรืออยากได้เผ็ดเพิ่มก็เติมพริกได้อยากได้รสชาติไหนก็
เออ
ทำดูถ้าไม่รู้รสก็เอาไปเวฟนิดนึงแล้วชิมอย่าชิมสดนะคะก็จะได้แบบเป็นเครื่องแบบนี้
เออ อ่ะเสร็จ
อันนี้คือไส้หมู
ไส้หมู
เป็นไส้หมูสดแล้วมาล้างก่อนเขามีขายที่ตลาดเลย
<coughs>
อันนี้คือขวดน้ำนะ
อ่าเธอก็มาใส่ฝาสิ
ขวดน้ำก็ตัดปลายแบบนี้เหมือนทำเป็นกรวย
เออหรือว่าถ้าเกิดว่าแบบเทคนิคโรงเรียนจะใช้เป็น ถุงบีบ
เขาเรียกว่าวิถีชาวบ้านนะ
เอออุ้ย
อุ้ยภูมิปัญญาชาว
เออจริง เอ๊ะต้องปลายเดี๋ยวก่อนเธอถือไว้ก่อน อุ้ย
เฮ้ย คนไข้พักสักครู่นะคะเดี๋ยวสักสิบห้านาทีพยาบาลจะเปลี่ยนให้เนาะ
โอ้ย
โอเค
ตามไอ้ลูกหลานมาดูให้หน่อย
อย่าอย่าพูดมากค่ะเดี๋ยวมันป่วยอีกนะคะ
ขออนุญาตใช้มือนะ
ต้องใช้สักกระเบือนั่นแหละยากอันเนี้ย เป็นภาพที่ไม่งามเลยค่ะ
ว้ายหลุดแล้วว่ะ
อ่ะเอากินแค่นี้ก็ได้นะ
น้อยจัง เดี๋ยวฉัน
ตายแล้วเว้ย
แล้วอ๋อแล้วเล็บก็ยาวแล้วไส้จิกไส้ขาดหมดเลยนะแม่คุณ
จิกไส้อะไร นี่ค่อยๆกดลงไปอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าคนที่มีเครื่องแบบนี้นะคะเราก็อย่าไปมัวทู่ซีทำมันนั้นอยู่ค่ะ
อืม
ใส่แล้วย่นเข้าไปย่นเข้าไปนะคะเหมือนทำไส้กรอกอะค่ะคุณนี่
อุ้ย
นี่เห็นไหมคุณยายหนูจะได้เยอะแล้ว
เออจริงด้วยอ๋อเออ
วิสุมาเก่งว่ะ ต้องใส่เยอะไหมเนี่ย
อืมฉันเข้าใจแล้ว เราคือใช้กดลงไปในรูเนาะอืมโอเค
มาแล้วนี่ไงมันออกมาแล้ว
ฝากเอานี้ไปเติมเติมเครื่องแกงหน่อยแบบ เทคนิคที่ว่าใส่แต่ทีละน้อยเนาะแล้วก็ค่อยๆเอานิ้วกดเข้าไปเนาะ
พิสูจน์แล้วว่าการยัดเองดีกว่าถูกไหม
อืม
ถ้าเรามีเครื่องอ่ะ โยนเครื่องทิ้งไปเลย เธอได้เท่านี้ค่ะ
เออเออ
แต่ก็โอเคอยู่
เย้ อุ้ยอ่ะเธอไปทำน้ำพริกหนุ่มไปฉันหมูมันเหลือฉันขอทำอีกเส้น
และที่ฉันทำน้ำพริกหนุ่มโดยใช้พริกหนุ่มแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ทำดีๆหน่อย
อุ้ย เธอเป็นนี้เหรอ ออกไปรายการตามไปดูเหรอมนุษย์ที่เล็บยาวที่สุดในเมืองประเทศไทย
นี่ไม่ยาวมากนะคะเนี่ย
ที่มันจะกดกด
แต่ที่เหนือมันชอบใส่สีแดงอ่ะแม่บ้านหนูอ่ะ
ถ้าตัวจริงอ่ะเขาใช้พริกไม่ต้องพริกอย่างนี้เป็นพริกแบบแดงๆเพราะว่ามันจะอร่อยกว่าถูกปะ
อ๋อ
มันจะหวานมีความหวานกว่าด้วยแม่
มันจะนัว มันจะนัวกว่า
เหรอ
พริกหนุ่มเอาไปย่างใช้สักเจ็ดเม็ด กระเทียม
หอมอย่างนี้เนาะ
สักสิบ
หอมแล้วเป็นหอมแดงอ่ะ
ไม่ใช่หอมแขกใช่ไหม
ใช่
เราเอาหอมกระเทียมนะถ้าไม่มีถ้าไม่มีหม้อทอดอะไรก็ตามนะจะย่างกับเตาก็เสียบไม้นะคะแล้วก็เอามาวางปิ้งเหมือนปิ้งลูกชิ้นเลย
น้ำพริกหนุ่มหนุ่มเริ่มค่ะหนุ่มกะลา
หนุ่มสอนราม
หนุ่มสันติสุข
หนุ่มกรรชัย
หนุ่มสุรวุฒิไหมการวอนซะแล้ว
หนุ่มเสก
ว้ายเก่งจังเลยอ่ะ หนุ่มกฤษสุกรมงคล ฉันเหลืออีกหนุ่มหนึ่งฉันนึกออกแล้วว้ายอย่าแย่งไปนะ
หนุ่มคงกระพันไปยังอ่ะ
ว้ายแย่งฉันไป
พริกก็เริ่มนุ่มแล้วนะคะ อุ๊ย ยาย
อะไรนะ คือหมายความว่าอะไร อุ้ย อุ้ยพี่
ถึงเวลาละ
วูล์ฟเวอรีน
เฮ้ย หนังตะลุงเหรอ
หนังใหญ่วัดกระหนอด
เธอคนชักอ่ะคนที่เชิดเขาต้องทำท่าไปด้วย
อะไรนะ
พี่ ถือเก็บดอกบัวอันนู้นนะจ๊ะ ไปช่วยกันหน่อยมันไม่ทันนะจ๊ะ
อ๋อโอเค หั่นมะนาวดีกว่าตอนนี้เพอเจอร์ดีเหลือเกิน
เสร็จแล้วนะคะอันนี้พริกก็คือย่างมาจนที่มันแบบลอกเปลือกได้ง่ายๆก็เสร็จละ
ไหนลองดูซิไหนลอกให้ดูหน่อยสิ
นี่ค่ะพริกหนุ่มนะคะตอนแรกย่างจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะแต่พริกหนุ่มมันจะไม่ใช้เปลือกคุณก็ลอกมาแล้วมันจะสวยงามขาวใสแบบนี้ค่ะนี่
อ๋อ
นี่ก็ได้แล้วแบบนี้ค่ะ พริกย่างหอมย่างกระเทียมย่างเนาะ
เหมือนมีสาวมาซบอกอยู่เหมือนกันนะไม่เป็นไรนะน้องรัก
อยากใส่ปลาร้านิดนึงอ่ะ เอออร่อยแล้วนะ อันนี้นะคะเป็นแบบไม่ใส่ปลาร้า ชิมค่ะ วินี่นัวเสร็จแล้วค่ะน้ำพริกหนุ่มง่ายมากค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชม แค่ไส้อั่วกับน้ำพริกหนุ่มไม่อิ่มค่ะ
มันจะไปขนาดไส้อะไรเนี่ยเดี๋ยวจะทำ
การทานอาหารเหนือมันจะต้องมีของประจำของเขาด้วยนั่นก็คือข้าวซอย ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันคุณยายกับดิฉันจะทำเป็นข้าวซอยไก่
อ่า
ซึ่งคุณจะใช้เป็นไก่แบบเป็นชิ้นๆก็ได้แบบนี้ หรือจะเป็นแบบชอบกินแบบ
คุกกี้อยากได้เป็นน้องใช่ไหมอ่ะมา
น่องๆ แต่ว่าไม่มีเส้นหมี่เหลืองป่ะใช้หมี่เหลืองป่ะ หาไม่ทันเพราะอยากกินเมื่อกี้น้องก็เลยบอกว่าใช้เส้นที่มีค่ะ
อุ้ยจริงๆตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีเอ็นอยู่ใช่ป่ะขอช้อนหน่อยดิ
ยายเขาบอกว่าแข่งกันดูไหมแบบเป็นการทำแบบไม่ต้องชิม ทีเนี้ยไม่เคยทำข้าวซอยไก่พี่คุณพี่ยายเคยทำไหม
เคยมันก็จะต้องเป็น น้ำซุปกลมกล่อมเนาะ ฉันอาจจะขอเอาไก่ลงไปรวนกับกะทิก่อนดีกว่าเพื่อให้มันมีความนุ่ม ไม่แน่ใจเลยว่าที่เห็นเป็นเลือดนั้นเป็นเลือดไก่หรือเลือดมือตัวเองตัวนี้ไม่มีเส้นใช่ปะก็จะมีอันเดี๋ยวอันนี้แทนเดี๋ยวใช้เส้นมาม่าแทนแบ่งส่วนหนึ่งไว้แบบว่าทำกรอบๆมันเป็นกรอบๆโรยอย่างนี้ด้วย
พริกแกงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ดูสีเอาละกัน <coughs> ช่วยด้วย ไม่แล้วเนี่ย อ๋อไม่ได้เรื่องหรอกค่ะ
ผัดให้แตกมัน
ผัดให้ ผัดให้กะทิแห้ง เคี่ยวสามรอบอะไรวะเนี่ย
ใส่อันนี้อ่ะ ขมิ้นอืม
แอบชิมเหรอ เห็นนะ
ไม่ได้ชิมตอนปรุงรสไง
เห็นชิมมือนะ
จงบอกชื่อซอยที่มีชื่อเสียงโด่งดังในกรุงเทพเริ่ม
ซอยคาวบอย
อุ้ย ซอยละลายซับ
ซอยทองหล่อ
อุ้ยซอยอารี ต้องมีชื่อเสียงนะต้องแบบเพื่อนแบบรู้จักไหมอะไรเงี้ยเพื่อนต้องแบบ
ซอยเอกมัย
ซอยราชครูค่ะ
ซอยลาซาน
ซอยร่วมฤดีค่ะ
ซอย ซอยแหน่
ไม่ได้ค่ะ
ซอยสวัสดี
ว้ายซอยสวัสดีจริงด้วยว้ายซอยมายาลาบค่ะ
ซอยนวลจันทร์
ว้าย อุ้ยว้าย
อะไร
ซอยบ่อนไก่ค่ะ
ซอยลาดปลาเค้า
ซอยวัชรพลค่ะ นับค่ะ
ซอย อ้า ไม่รู้แล้วอะ
ไม่เล่นไม่เล่นค่ะไม่เล่นค่ะ
ใส่น้องไก่เลยดีกว่า เดี๋ยวมันไม่สุก
เติมน้ำ ระหว่างนี้ดิฉันจะรอนี้ละดิฉันจะเตรียม ทำเครื่องเคียงละ สองนาทีนะคะ จับเว
เธอเนี่ยนะไก่ ฉันไม่น่าเลือกเธอเลย
เธอจะเปลี่ยนใจไปใช้อันนี้ไหมเขามีสะโพกไก่แบบสับแล้วไว้ให้นะ
ไม่เป็นไรเอาน่องนี่แหละ
มันน่าจะสองนาทีแล้วเนาะ
ไก่มันไม่ได้อะคุณ ฉันเหนื่อยใจกับไก่แล้วนะ
แต่คนเหนืออาจจะพูดช้า เยื้องช้า แต่เขาหิวเร็วนะ เพราะว่าเปิ้ลหนาวอะ
ก็คั่วไก่สักนิดนึงจ้า
สองทุ่มอะทุ่มหนึ่งอะเปิ้ลก็หนาวละมาก็กินข้าวเย็นกันแล้วก็ห้าโมงใช่กะ
ไก่แล้วเจ้าไก่แล้วเจ้า ได้แล้วแหละ ดีขึ้นแล้ว
ก็วันนี้จากที่ตอนต้นที่เราทำน้ำพริกหนุ่มแล้วดูดีมากทำไส้อั่วแล้วดูดีมากพอมาถึงข้าวซอยก็คือว่าทำทำอะไรกันน่ะก็ตรงกับสุภาษิตไทยที่เรียกว่า ขึ้นอย่างหงส์ลงอย่างหมา
ลงอย่างหมา
นะครับเธองั้นฉันวางจานจัดไหลเหลือตราแล้วนะ
ได้สิ
ฉันแนะนำว่าเธออย่าเอาอย่าเอาเส้นลงไปคลุกในนั้น ทำไมรู้ไหม ให้มันมีสักอย่างที่อร่อยแล้วบ้าง เอ้ยของคุณยายเสร็จแล้ว เอ้ยดูสิ
อ่ะคน
นี่ ไปรีบไปลองไปชิมดีกว่าเดี๋ยวพอมันยมแล้วมันจะ
ใช่
มันจะรสมันจะเปลี่ยน
แต่ว่าพูดไว้ก่อนนะว่าถึงมันจะเกิดอะไรขึ้นมาให้รักษาหน้าเพื่อน
ฉันไม่ชิมเองอยู่แล้ว
เธอต้องชิม
ฉันต้องชิมเหรออ่าได้
เราสลับกันชิม
เออเอออ่ะ
ไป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 
วันนี้อุ้ยเธอเฮ้ยมันออกมาดูดีนะ วันนี้มีทางไส้อั่วซึ่งมันการกรอกเธอเป็นการกรอกไส้เองครั้งแรกหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ของฉัน
เหรอ
อันที่สวยอันนี้ ถูกต้อง
ทำไมถึงรู้ว่า
รู้ค่ะรู้จำทำคำยาวได้เจ้า คำยาวมันเมาะมือเจ้าแล้วมันเออมันเห็นมันก็รู้เลยว่าเป็นของข้าเจ้า
<laughs> เหมือนเมาะเนาะมันเมาะมือเมาะตะมะอืม อันนี้ที่ผสมหมูไปเพิ่ม
ทำไมเราไม่กินสิ่งที่เราต้องชิมอันนี้กันก่อน
เอออันนี้เราต้องให้เราจะไม่ชิมกันเองเราจะต้องให้ทางคณะกรรมการ
ไม่เราจะผัดกันชิม
อะไรนะ
เธอกินเร็ว มันจะได้รีบๆผ่านๆไปกินอย่างอื่น
ไม่แต่ต้องขอไปออกตัวนะว่ามันการชิมแบบทำแบบ ไม่ได้ไม่ได้ชิมนะ
ไม่ชิมและไม่เคยทำนี่ของคุณยายนะคะคลุกแล้ว
เอ้ยนี่ เรามาดูของอ่ะมาดูแบบคลุกคลิกนี่โอ้ยมันโคนมัน
ฉันเป็นแบบคลุกคลิก อุ้ยเส้นดูหนึบ
มันมันคลุกเคล้าคลุกเราเข้าไปนะ
ไป อ่ะลองกินของตัวเอง เค็ม ขอน้ำสองสามลิตร
เฮ้ยของฉันอร่อย
ไม่
ของฉันอ่ะอ่ะยายหน้ายายหน้ามาชิมยายหน้ามาชิม
เส้นนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
เส้นดีมากเลย
เส้นมันดีเพราะว่าเป็นเส้นจับ
เพราะเส้นสำเร็จ
เป็นเส้นสำเร็จ
หืมเค็มมากเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ชิม
เออไม่ได้ชิม
ถือว่าใกล้เคียงความเป็นจริงมาก
เฮ้ย
โอ้ยเค็มมากไม่ต้องชิมไม่ต้องชิม
ชิมสักหน่อยเดี๋ยวสิ
สปิริต
แต่เส้นหนึบแต่เส้นหนึบ
น้องเขาอาจ มันอาจจะเหมือนยีอ่องก็ได้ที่บอกว่าพอดีว่าหนูเออติด
ติดเค็มติดเค็มติดเค็ม
อันนี้ไม่มีทางอันนี้ไม่ทางติดเค็มเลยอันนี้คือติดมหาสมุทร แต่เส้นดีนะเส้นหนึบหนับนะ
ลูกชิ้นดีมาก
ดีมากอันนี้เส้นดีมาก
ไม่ห่วงเครื่องแกงอย่างงี้
ฉันใส่ลงไปอ่ะทำไมมันเค็มขนาดเนี้ย
ไม่หนักเครื่องแกงมากแต่อร่อยค่ะอร่อยติดเค็ม
คือแม่ใส่น้ำค่ะ
ไม่ชอบใส่น้ำอ่ะ ไม่ใช่รส
มันโอเค
อ่ะแต่มันโอเคกว่าของฉันอยู่แล้วแต่เหมือนเธอต้องใส่อะไรสักนิดนึงไม่รู้ว่าเกือบอร่อย
หนักใช่ไหม ยังไม่ถูกว่ามันมันแอบต้องเติมเป็นเป็นน้ำและห่างกะทิแล้วก็ปรุงรสให้เข้มข้น
เออมันแอบ มันแบบได้อีกนิดนึงอ่ะเออเส้นเธอลวกนานไปหน่อยเส้นมันต้องหนึบหนึบแบบนี้
ไม่ใช่ค่ะ เส้นกูอยู่ในน้ำค่ะเส้นมึงอะไม่มีน้ำค่ะ
กูบอกว่าเดี๋ยว
เหมือนมึงเอาเส้นที่ลวกแล้วไปคลุกกับน้ำพริก
กูบอกแล้วค่ะว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วมึงค่อยลวกค่ะ
ไม่ฉันลวกฉันทิ้งเอาไว้
ต้องรอต้องรอทำปุ๊บเสิร์ฟเลยค่ะ
โอ้ยอ่ะ
แป๊บนึงไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้ววะ
อะไรเรามาชิมอย่างอื่นเรามาชิมอย่างอื่น
อีดอกตาปิด ไส้อั่วมืออาชีพมาก
ใช่ไหม อุ้ย
แต่แต่มัน
ไส้อั่วมันอร่อยอ่ะไอ้บ้า เดี๋ยวขอจิ้มแบบเค็มดิ
อันนี้คืออันผสมแบบสองสูตรเลยเว้ย
เดี๋ยว
ใช่
เอาชิมอันนี้สิมาชิม ไก่ย่างเลยสิ
อันนุ่ม ขอกินกับน้ำพริกหนุ่ม
เออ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 
อันนั้นไม่ปลาร้าอันนี้ปลาร้าแต่ฉันรักปลาร้า
เดี๋ยวขอชิม
เผ็ดอะ
คือสมมติถ้าคุณผู้ชมจะไปทำน้ำพริกหนุ่มที่บ้านน่ะพอเราพอเราย่างเสร็จอ่ะคุณผู้ชมอ่ะเอาไส้กับเม็ดออกก่อนแล้วค่อยลงไปตำเพราะตัวเผ็ดมันคือตรงไส้กับเม็ด
ใจ แต่ฉันว่านี่ว่ากลับไปทำที่บ้านได้ละ แบบนึกออกแล้วว่าทำยังไงจริงมันไม่ยากเลยนะอาหารเหนือแค่แบบไอตัวเครื่องมากกว่า
เนาะอุ้ยอยากชิมอันนี้ด้วยอ่ะคือพริกมันเหลือใช่ปะคุณจุ๋มเขาก็เลยแนะนำให้ลองแบบเอาหมู
ใช่ปะ
ยัดไส้ลงไปอย่างเงี้ย ก็ ก็เข้าใจได้
<laughs> ไหนว่าอาหารเหนือเป็นไม่ค่อยเผ็ด
แม้ถ้าอาหารเหนือเธอมันจะเป็นเผ็ดแบบเครื่องเทศแบบสมุนไพรใช่ป่ะเพราะฉะนั้นน่ะมันจะไม่ได้แบบว่าแสบปากตรงนี้เว้ยแต่มันจะไปแบบเหมือนมีความร้อนท้องอ่ะ
เออ เหมือนร้อนสุ่มในอก
คือสังเกตว่าอาหารเหนือเนี่ยจะไม่ได้ว่า จะเวลาทำเวลาทำอ่ะมันจะมีกรรมวิธีหรือว่าความเผ็ดความหวานความเค็มความอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้มีลักษณะเหมือนที่เราทำอาหารภาคกลางอาหารอีสาน
เออนี่ถึงไม่รู้ว่าเอ๊ะเหนือเขากินเค็มหรือกินหวานหรือกินอะไรวะ
อืม แต่วันนี้ก็ถือว่าเอ้ยภัตตาคารใช้เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาทำก็โอเค
ใช่ ใครเรียกปุ๊กวะ
ไปถ่ายเธออ่ะแล้วแบบว่าถ่ายๆอยู่ใช่ป่ะมันต้องเข้าป่าแล้วอีตากล้องมันอ่ะคือมันต้องมีคนเตือนแล้วว่าใส่กางเกงขายาวใส่อะไรเงี้ยให้มันมิดชิดอะไรเงี้ยอีตากล้องอ่ะมันอุ้ยอุ้ย ปิงปิงเกาะก็ปิงเกาะทุกคน อุ้ยนั่นไงจริงด้วยอ่ะจริงด้วย ต้องเหยียบเหยียบปิงอ่ะเขี่ยออกมาแล้วก็เหยียบปิงใช่ป่ะคือไม่ไม่ไม่รู้มาก่อนเลยว่าปิงอ่ะมันมันกลิ่นเหม็นเว้ย เรื่องโอ้ยตายแล้วไม่เคยรู้เลยว่า
ไส้มันเหรอ
เออเหมือนไฟมันแตกโอ้ยตายแล้วเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าปิงมันกลิ่นเหม็นเลยอ๋ออ๋อเปล่าเปล่าเมื่อกี้ตกใจ
ไอ
แกเดี๋ยวก่อน แกตดใช่ไหม
ใช่ เมื่อกี้ฉันบอกแล้วว่าฉันตด
แก แกแกใช้ช่วงชุลมุนที่เขากลัวทากกันตดใช่ไหม
มันตกใจจนตดแตกอะแก
ฉันงงมากว่าทากตายทำไมมันเหม็นขนาดนี้ แป๊บเดียวทำไมมันเน่าเร็วจัง
แกไม่เคยเห็นคนตกใจจนขี้แตกเยี่ยวแตกอ่ะนี่ก็เหมือนกันตกใจจนตดตดตดแตก
เธอเคยดูคลิปคนนั้นป่ะที่ออกรายการโหนกระแสแล้วเขาแตกที่เขาลุกลงมานั่งแล้วเขาแบบนี้เลยค่ะเขาทำแบบนี้แล้วลุกขึ้นมาพูดแล้ว แล้วเขาแก้เกินกับอุ้ยขาผมหักขาผมหัก
ทำไมเนี่ย โอ๊ยขาขาขา อ้าวไปแล้วหมดเวลาดีกว่าแต่แล้วก็สวัสดีค่ะ
เวลาคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปดีกว่าเพราะว่าตอนนี้อาหารน่าจะแบบได้กลิ่นควันเทียน อบควันเทียนไปแล้วเจอ
เรียบร้อยเขาน่าอยากให้ทำอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้ซึ่งอยากทำอะไรเป็นอันต่อไปอย่าเบ่งอีกขอร้องขอร้อง อย่าเบ่ง
อยาก
อาหารเกาหลีมาไม่เคยทำ
อยาก
ไพดอนไพลอดแน
อาจจะหอยหลอดก็ได้
แต่ต้องต้องได้ถ่ายกระดานนะ
อะไรไม่มึงเหนื่อยหรือเปล่า
ถ่ายกระดานมันดีเคยจะไปคาดหอยอะที่อะไร
แต่เคยไป เคยทำแล้วเคยทำแล้วกับแม่
เอาเหรอเว้ยงั้นจะก็ฝึกฝนจากเธอได้สิ